ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางบังอร พันธุมี ตำแหน่งครูหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหนองแวงยาว ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2504 ปัจจุบันอายุ 59 ปี เลขที่ตำแหน่ง 373086600580 ระยะเวลาการปฏิบัติงาน 23 ปี ปฏิบัติการสอนระดับปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ประวัติการศึกษา วุฒิปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต วุฒิปริญญาตรี วิชาเอก การประถมศึกษา มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วุฒิประกาศนียบัตรบัณฑิต หลักสูตร และการเรียนการสอน กลุ่มวิชา การศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม การรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการในตำแหน่งครู อันดับคศ1เมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน 2555 ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน สอนชั้นเตรียมอนุบาล ประสบการณ์การสอนจำนวน 23 ปี ด้านการบริหาร ในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหนองแวงยาว ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด รับผิดชอบดูแลบุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมถึงการดำเนินงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนโยบาย แผนงาน และวัตถุประสงค์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การวางแผนพัฒนาการศึกษาประเมินและจัดทำรายงาน เกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เช่น จัดทำแผนงานโครงการ และงบประมาณในการส่งเสริมและพัฒนาศูนย์เด็กเล็กทุกด้านอย่างต่อเนื่อง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และการจัดกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และการวัดผลประเมินผล จัดทำภาระงานของบุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมถึงประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานด้านบุคลากรของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาและพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นิเทศ ส่งเสริม สนับสนุน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของครู ผู้ดูแลเด็ก และผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก จัดทำระบบประกันคุณภาพภายใน และรายงานประเมินตนเอง ปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือได้รับมอบหมาย หน้าที่พิเศษอื่น ๆ ได้แก่ ทำหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงิน และหัวหน้าเจ้าหน้าที่ตรวจรับพัสดุศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ทำหน้าที่ครูเวรประจำวัน กิจกรรมพัฒนาตนเองในด้านการเรียนการสอน จัดทำแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ปฐมวัย ผลิตสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีได้แก่ ป๊อปอัพตัวอักษร บัตรคำจับคู่ภาพ หมวกหัวสัตว์ จัดทำแฟ้มสะสมผลงานคัดสรรของเด็ก การเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการเพื่อพัฒนาตนเองมีดังนี้ โครงการส่งเสริมสถานศึกษาและประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา การประเมินคุณภาพภายนอก ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2562 การเข้าร่วมชม นิทรรศการทางวิชาการของเทศบาลเมืองนางรอง งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 27 ประจำปี 2562 โดยเทศบาลเมืองนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ มหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับประเทศครั้งที่ 11 ประจำปี 2562 โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด การประเมินด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย คุณครูบังอร พันธุมี เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความตรงต่อเวลาอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักความสามัคคีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงานองค์กรและชุมชน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี คุณครูบังอร พันธุมี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมมีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ดังจะเห็นได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญสำคัญต่างๆ และมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม คุณครูบังอร พันธุมี ได้ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดและอดออม ใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็น มีการออมทรัพย์ละเว้นซึ่งอบายมุขและสิ่งเสพติด หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ การประหยัดมัธยัสถ์อดออม ใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็น มีการออมทรัพย์ 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ คุณครูบังอร พันธุมี เป็นผู้ที่มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ไม่เคยพูดถึงอาชีพไปในทางเสียหาย และประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีศักดิ์ศรีในความเป็นครู ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากศิษย์โดยมิชอบ มีการพัฒนาวิชาชีพครู ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติม เปิดใจรับวิทยาการใหม่ๆ เพื่อใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ นำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบอย่างสม่ำเสมอ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและยกย่องเชิดชูเกียรติ และเป็นผู้มีการเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ คุณครูบังอร พันธุมีมีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือนปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ให้ความช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอโดยเท่าเทียมกัน ในขณะเดียวกันก็ได้ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมการพัฒนางานในหน้าที่ เป็นผู้ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และเป็นผู้มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม การประเมินด้านที่ 2 ด้านคุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะหลัก สมรรถนะที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพ ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และมีการพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ผู้รับการประเมินปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา และตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ในการปฏิบัติงาน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นำนวัตกรรมทางเลือกใหม่ๆมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของงานและมุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง สมรรถนะที่ 2 การบริการที่ดี ความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ โดยได้ออกสำรวจข้อมูล ปัญหา ความต้องการและความพึงพอใจของชุมชนในการพัฒนาการศึกษา เพื่อนำไปสู่กระบวนการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา สมรรถนะที่ 3 การพัฒนาตนเอง การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ติดตามองค์ความรู้ และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการวิชาการและวิชาชีพเพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางาน ได้เข้าร่วมกิจกรรมประชุมอบรมสัมมนาและศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านวิชาการในหมู่เพื่อนร่วมงานสม่ำเสมอ สมรรถนะที่ 4 การทำงานเป็นทีม การให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุน เสริมแรงให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน การปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น หรือแสดงบทบาทผู้นำผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนให้กำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจในการทำงานแก่เพื่อนร่วมงาน ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงาน และมีภาวะความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และกลุ่มคนที่หลากหลาย สมรรถนะประจำสายงาน สมรรถนะที่ 5 การออกแบบการเรียนรู้ ผู้รับการประเมินมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการออกแบบการเรียนรู้ ความสามารถในการออกแบบการเรียนรู้ การนำผลการออกแบบการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียนได้ สมรรถนะที่ 6 การพัฒนาผู้เรียน ผู้รับการประเมินมีความสามารถจัดกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมตามวัย สามารถพัฒนาทักษะชีวิตสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของผู้เรียน มีการปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย และความภูมิใจในความเป็นไทยให้กับผู้เรียนได้ สามารถจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาทักษะการจำพยัญชนะไทย สมรรถนะที่ 7 การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้รับการประเมินสามารถจัดบรรยากาศการจัดการเรียนการสอน การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียน และการกำกับดูแลชั้นเรียนได้ การประเมินด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยฐานะ ปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการเรียนการสอน ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดประสบการณ์เรียนรู้ในรูปแบบของกิจกรรมบูรณาการผ่านการเล่นเพื่อให้เด็กเรียนรู้ประสบการณ์ตรงเกิดความรู้ทักษะคุณธรรมจริยธรรมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญสนองความต้องการความสนใจ ความแตกต่างระหว่างบุคคลและบริบทของสังคมที่เด็กอาศัยอยู่ ให้ความสำคัญกับกระบวนการและผลผลิต ประเมินพัฒนาการอย่างเป็นระบบเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วม ประสบการณ์ที่จัดครอบคลุมประสบการณ์สำคัญและสาระที่เด็กควรเรียนรู้ที่กำหนดในหลักสูตรการศึกษาโดยคำนึงถึงการพัฒนาเด็กอย่างเป็นองค์รวม จัดขั้นตอนการเรียนรู้จากง่ายไปหายากและมีความยืดหยุ่นตามสภาพที่เป็น ได้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โดยจัดประสบการณ์ให้สอดคล้องกับจิตวิทยาพัฒนาการคือเหมาะสมกับอายุวุฒิภาวะ และระดับพัฒนาการเพื่อให้เด็กทุกคนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ ปฏิบัติงานด้านวิชาการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยร่วมเป็นคณะกรรมการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ปฏิบัติกิจกรรมโครงการทางวิชาการที่ได้รับอนุมัติให้ดำเนินการและรายงานสรุปผลกิจกรรมโครงการจนบรรลุตามวัตถุประสงค์และเข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาทางวิชาการอย่างต่อเนื่องนำความรู้ที่ได้มาปรับปรุงพัฒนางานในหน้าที่ตนเองเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับหน่วยงานต้นสังกัดและทางราชการ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมมือกันพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น บริการด้านสังคมด้านวิชาการโดยจัดมุมผู้ปกครองและให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการเด็กแก่ผู้ปกครองและถ่ายทอดความรู้ ที่ได้อบรมมาให้กับบุคลากรในหน่วยงานให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีกับผู้ปกครองชุมชนเพื่อนร่วมงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทำให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของเด็ก ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยเก็บรวบรวมและนำเสนอเอกสารหลักฐานเพื่อรายงานการใช้จ่ายงบประมาณของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กผลจากการปฏิบัติทำให้มาตรฐานการบริหารงบประมาณของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้รับการปรับปรุงพัฒนา และได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อรองรับการประเมินคุณภาพภายนอก ปฏิบัติหน้าที่ครูเวร และปฏิบัติหน้าที่เวรยามเสาร์อาทิตย์เพื่อดูแลทรัพย์สินของทางราชการไม่ให้ได้รับความเสียหาย ผลงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งและคุณภาพการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิทยาฐานะ ผลงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง การจัดการเรียนรู้ผู้รับการประเมินได้จัดการเรียนรู้โดยทำการวิเคราะห์พัฒนาการคุณลักษณะสภาพที่พึงประสงค์ของเด็กปฐมวัยอายุ 3-4 ปีและกำหนดระยะเวลาเรียนรู้ตามสาระการเรียนรู้ 4 สาระด้านร่างกายด้านอารมณ์และจิตใจด้านสังคมและด้านสติปัญญา การพัฒนาการวิชาการของผู้รับการประเมินมีการจัดหาสื่อประยุกต์ใช้สื่ออุปกรณ์ธรรมชาติท้องถิ่นใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลายเหมาะสมกับสาระการเรียนรู้และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามโอกาสในวันสำคัญสำคัญต่างๆเพื่อจะได้อนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามการแต่งกายด้วยผ้าไทยในทุกวันอังคารของทุกสัปดาห์ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเลือกใช้ประเมินผลการใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างมีคุณค่างดงามอย่างสม่ำเสมอ ใช้หรือสร้างเครือข่ายทางวิชาการและประเมินผลอย่างเป็นระบบเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ คุณภาพการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิทยาฐานะ ผลงานที่เกิดจากความรู้จากประสบการณ์การทำงานการศึกษาหนังสือเอกสารทางวิชาการการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอทำให้เข้าใจหลักการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญตามแนวปฏิรูปการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านร่างกายด้านอารมณ์ด้านจิตใจด้านสังคมและด้านสติปัญญาที่รับผิดชอบตามมาตรฐานวิทยาฐานะ ผลงานที่เกิดจากความสามารถในการจัดการเรียนรู้ สามารถจัดการเรียนรู้การพัฒนาทางวิชาการและประเมินผลที่เหมาะสมกับแนวทางการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมประสบการณ์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนผลงานที่แสดงให้เห็นถึงทักษะ ในการจัดการเรียนรู้การพัฒนาทางวิชาการและประเมินผลที่เหมาะสมกับสาระและกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบมีคุณภาพตามที่กำหนดโดยผู้เรียนทุกคนมีพัฒนาการที่แข็งแรงสมบูรณ์ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ผลที่แสดงให้เห็นถึงทักษะในการจัดการเรียนรู้การพัฒนาการทางวิชาการและประเมินผลที่เหมาะสมกับสาระและกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบมีคุณภาพตามที่กำหนดในมาตรฐานวิทยาฐานะ ผู้รับการประเมินสามารถจัดการเรียนรู้การพัฒนาทางวิชาการ และการประเมินผลที่เหมาะสมแนวการจัดกิจกรรมเตรียมประสบการณ์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและมีการจัดทำข้อมูลประเมินผลในรูปเล่มและระบบคอมพิวเตอร์ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียน การสอน การเรียนรู้ที่สถานศึกษากำหนด โดยเห็นได้จากสถิติ ผู้ได้รับการประเมินได้ประเมินบันทึกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้พบว่าผู้เรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดในระดับดีเฉลี่ยร้อยละ 87 เด็กมีคุณภาพและมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ผู้เรียนมีความสนใจเรียน แสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ บันทึกความรู้อย่างสม่ำเสมอ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เรียนสามารถนำความรู้ ความเข้าใจและทักษะไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดจนการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ผู้เรียนมีทักษะและนิสัยรักการทำงาน มีคุณธรรมและจริยธรรมตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษา ผู้เรียนทุกคนมีพัฒนาการเต็มศักยภาพ สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อน และสถานการณ์ต่างๆ ได้ดี เป็นที่ยอมรับของเพื่อนและครู ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน